ฮอดที่พักแล้วพี่น้อง นี่เป็นรีสอร์ท กระเป๋ากัน กระเป๋ากันจ้ะ
ไปลองเพลงคุณแล้ว โอ้ยนักร้องร้องมวนได้เว้ย รับดีขนาด โอ้ย
นี่คือนี่สิพักนี่พี่น้องชาญชลรีสอร์ท ชาญชลรีสอร์ท
มา ใจ เอาไปถ่ายเขาปลูกทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนเลย
เออเขาคือคุ้นดินขึ้น
เอ้ามันต้องนั่นทำไม มันต้องพูดดิเพราะว่าหากมันตื้น
อ๋อก็ย้อนเฮาปลูกอยู่บ้านเฮามันตายเบิดเนาะ
แม่นครับ
รู้ว่าจำเขากระเป๋าได้ไม่ใช่กระเป๋าเขาสีไหน
เอา
กระเป๋าสีไหน
โอ้แปลกว่ะ นี่ปลูกทุเรียนต้อง คุ้นดินขึ้นพี่น้องไปสูงสูง ดินลูกลั่งพร้อมหินลูกลั่งพร้อม หินลูกลั่งพร้อมก็จะเอาใส่ จ้ะ
มันต้องเอาดินลูกลั่งนะครับ
นี่
เพื่อนว่าเวลาน้ำมาเนี่ยมันระบายเขาบอกว่า
เฮาเลยไปปลูกธรรมดาเนาะมันตายเบิดเนาะ เออ
เป็นไงเป็นไงหรอกก็ตายด้วย
แม่น เมื่อยบ่
หนาลอย
บ่ได้นอนเนาะ ไปพุ่นบุษบาไปทั้งพุ่น
ไปนี่เลย
พูดแล้วไปมองทุกโมงเย็น
ไปฮะ ไปเลยจ้า
อันนี้ เอ้า กล้วยมาเนี่ย
เออเพราะว่ากล้วย
เอ๊ะ
<laughs> น้ำอะไรนั่นน่ะ
ไม่มีแขก ไม่มีแขกไม่จะเข้า หรือว่าเมื่อแรงจะเข้ามาใหม่
เงียบเหงาเลยเนาะ รีสอร์ทบ่เคย ชาญชล รีสอร์ท เอ้ยมีรถให้เช่าพร้อมพุ่น
ห่างกันแล้ว
ไปแล้วทีเว้ยยะละกับป้าไม่จะไปหากุญแจไป หากุญแจเขาจะแจ
แจก่อน ชมบรรยากาศรีสอร์ทเด้อพี่น้อง
ไปเลยไปรับกุญแจเขาเปิดห้องเย็นไว้ให้แล้ว
เปิดห้องเย็นๆต้อนรับ อ๋อ บุษบาเอาระบอห้อง
ต้องเอากุญแจสิ
เอากุญแจจ้ะ
อันนี้เบอร์1 2 3ไปยังคะไปแล้วเนาะ จะได้ไป
ห้อง13มาสั่นพี่น้อง ได้ห้องพักห้อง13ไปเบิ่ง ตามไป ตามไปจ้า ตามบุษบาไป อันนี้4 5 เป็นแต่อยู่ไกลหมู่เป็นแต่ย่านบ่ละบุษบาฮะ อันนี้บรรยากาศทะเลนะคะ ทะเลตราดจ้ะ วันนี้มาเที่ยวทะเลตราดนะคะ ป้าดมองนั่งเล่นไหมพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีเลย โอ้ยหายใจโล่งเด้พี่น้องเอ้ย ลมโชยลมทะเลโชยมา เย็นเย็น ไหนห้องไหนคะ อ๋ออันนี้10เอานี่ไง13ของเรา นี่ไง13จ้ะ ทำไมเพิ่นเปลี่ยนห้องเฮาอ่ะ ทำไมเหรอ อันนี้ห้องพัก เตียงคู่นะคะ จ้ะ
พวกนั้นเจ้าบอกมาเลยเอาเลยตัว
อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องส้วม เหนื่อยเหมือนกันนะ กว่าจะถึง ไหนเอาไฟอยู่ไหนเดี๋ยวดูไฟก่อน พักก่อน18 นาฬิกาบอกห้องสิเด เอาไฟอยู่ไหนเนี่ยไฟห้องน้ำอยู่ไหนบุษบา
พูด ว่าให้ลงไปกี่โมงกี่ยาม
18จ้ะ18 19ละ นี่จ้ะไฟจะเปิดใส่พี่น้อง ใช่ค่ะโอ้ท้องกินอิ่ม เหนื่อยเหมือนกันนะ นี่พี่น้อง นี่ก็เป็น นี่จ้ะ บรรยากาศ อันนี้เป็นที่แขวนเสื้อผ้า เย็นดีอยู่เนาะ
สบาย
แต่ว่าคือเตี่ยเป็นตะยานแต่บุตรกลางคืน
ย่านยัง เพื่อนเฮาทั้งนั้น ตรงพักนอก มีแต่เพื่อน เหมาเหมา เพื่อนเราทั้งนั้น
ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้า อาบน้ำอาบน้องก่อนพี่น้องบ่ได้อาบน้ำแต่มื้อเช้านี้ เมื่อยเดินทาง เวลาอันยาวไกล จากบ้านเฮาจากร้อยเอ็ดจากเสลภูมิ ตั้งแต่3 ทุ่มกว่าเนาะ
จ้ะมาถึง
3 ทุ่มกว่ามาฮอดจันทน์ประมาณ
เวลา
จันทบุรีประมาณ9 โมงเช้าพี่น้อง9 นาฬิกา แล้วก็กินข้าวเช้าอยู่จันทน์ กินอาหารเช้าอยู่จันทน์ แล้วก็ เดินทางต่อ มาไหว้พระอยู่วัดบุพาราม วัดบุพารามจังหวัดตราดพี่น้อง